วันนี้ <coughs> วันวันนี้มา มาเที่ยวเทิดไทย มาดูป้านป่าเมือง เป็นอย่างนี้แล้วล่ะ บ้านป่าบ้านเขา เงียบสงบ สุข เย็น อย่างเงี้ย เดี๋ยวพาให้ดู <laughs> ใครสนใจตามมา เหมือนบ้านเกิดเลยอ่ะ เดี๋ยวพาไปไอ้ดูที่ สูงๆหน่อย เดี๋ยวตามไป โอ้ <laughs> สูงมาก
Okay.
สูงสุดๆ นู่นครับบนนู่นก็มีป้านโคน บนเขานั่นน่ะ มองไม่ค่อยเห็น ข้างในนั่นก็มีป้านโคน แต่ถ้าออกไปข้างนอกนั่นน่ะ มันจะเป็นเป็นเวียงเป็นเมือง โอ้ย เลื่อนขึ้นเขาโคตรเหนื่อย ดู บ้านคนอยู่สันเขา เอา รีวิวสวนผัก <laughs> รีวิวสวนผัก ที่ทำกิน นู่น เป็น เป็นร่อง ห้วยกัน เย็นเย็นอะตรงเนี้ยลม ลมเป่าโคตรเย็น
เนี่ย ข้างนอกเสื่อมเลย ที่ผมมัน
นู่นนู่นไปไปขอรหัสไวไฟ
ไอ้ลูกมันเรียนนำไม่สั่งนะนะ
<laughs> รีวิวรีวิวสวนผักโอ้มันยังจะฉีดอยู่กัน <laughs> เล่นน้ำเล่นน้ำ อ่ะตรงนี้เย็นอ่ะลมอ่ะ ลมเย็นเย็นตรงเนี้ย
ลมลงหวย
ห้ามเหยียบผักป้านะเฮ้ย เลื่อนดีๆ ไม่ถ่ายคลิปดิ ไป เดี๋ยวตามเด็กๆไปข้างบนนี่ไปดูกัน มีผักอะไรบ้าง อือหือเหมือนบ้านเราจริงๆ บ้านป่าเมืองเถื่อน บ้านนอกนา โอ้ยจริง เย็น หน้าลแต่ว่าในไอ้ ในห้วยในไอ้ ลองห้วยไปนะเย็น อืม มันต้องปลูกเนี่ยวะ มันอาลูกะลำเนี่ย ผักชี โคตรหนาอันนั้นอย่าง เหมือนเหมือนเหมือนเลย เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ ชอบนะน่ากลัวชอบแบบนี้ <laughs> ชอบมันเงียบสงบสุข อากาศเย็นธรรมชาติ เออไปสู้ไปสู้มาได้ก็เลยมาหลีเทิดไทย จังหวัดเชียงรายมาเลยนะ เทิดไทยเทิดไทย มาเลยในเกียงครับ ในวัดครับ กองมูมีพลาย